สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พ้อกับเฮาอีกแล้วเนาะค่ะครูฮักสาวอีสานเนาะมื้อนี้พ้อกับเฮาเนาะค่ะถุงเอ่อที่พี่น้องเห็นอยู่เป็นถุงกระสอบข้าวเนาะค่ะแล้วก็มีเป็นตาชั่งเนาะอันนี้มื้อนี้ครูฮักสาวอีสานนี่สิมาชั่งข้าวเนาะค่ะเพื่อจะเป็นแนวทางเนาะให้พี่น้องท่านใดถ้าเกิดช่วงนี้เนาะเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนาะค่ะอาจจะซื้ออาจจะขายเนาะอันนี้เฮามาชั่งเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะตาชั่งของเฮาที่ใช้ชั่งก็จะเป็นตาชั่งหลายคนอาจสิเอิ้นแบบตาชั่งแบบคานเลื่อน ตาชั่งแบบลูกตุ้มถ่วงอ่าแต่ละท้องที่แต่ละท้องถิ่นเพิ่นอาจสิเอิ้นบ่คือกันเนาะค่ะตาชั่งอันนี้ก็สิมีหน่วยเป็นกิโลกรัมเนาะชั่งได้ตั้งแต่ร้อยกิโลถึง สองพัน กิโลเนาะค่ะที่ครูฮักสาวอีสานเอามาชั่งให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะอันนี้ที่เฮาชั่งนี่เป็นกระสอบข้าวเหนียวข้าวเหนียวกขอหกเด้อค่ะที่เฮาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วครูฮักสาวอีสานนี่บ่มีเหล้าหรือว่าบ่มียุ้งฉางใส่ข้าวเนาะค่ะ เฮาก็เลยเอาใส่เป็นกระสอบแบบนี้ไว้เพื่อง่ายต่อการจัดเก็บเนาะสำหรับเฮาเนาะค่ะมื้อนี้ครูฮักสาวอีสานสิมาชั่งให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะสามกระสอบแต่ว่าของเฮาเป็นกระสอบเหมือนกับกระสอบหัวอาหารเด้อค่ะลักษณะของเขาก็ถ้าบ่ทันได้ใส่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะค่ะอันนี้ก็คือ เพิ่นเทอาหารแล้วๆเนาะถุงมันยังใส่ได้อยู่เฮาก็เลยเอามาเก็บมาใส่ไว้ใส่ข้าวเนาะค่ะอันนี้ก็ถือว่าใส่ได้โดนเนาะประโยชน์หลากหลายเนาะค่ะใส่ได้หลายอย่างเลยอันนี้เฮาเริ่มชั่งจากสามถุงก่อนเนาะค่ะให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะว่าสามถุงนี่มันจะได้เท่าใดแล้วก็เฮาก็จะมาชั่งเป็นเป็นกระสอบเป็นกระสอบให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ นี่สามถุง เบิ่งกันว่าสิได้จักกิโลเนาะค่ะ อันนี้ก็ชั่งได้หลายอย่างเด้อค่ะแต่ชั่งแบบนี้บ่ได้ชั่งไว้แต่ชั่งข้าวอย่างเดียวเนาะ อ่า ที่สามถุงนี่เนาะค่ะอ่าได้น้ำหนักนี่แปดสิบห้า แปดสิบห้ากิโลเด้อค่ะโดยประมาณเนาะแต่ว่าแต่ละถุงนี่เฮาก็จะ หนักมันอาจจะหนักบ่เท่ากันเนาะค่ะเพราะว่าบางถุงเฮาก็ใส่เต็มบางถุงเฮาก็ใส่บ่เต็มอันนี้มาชั่งเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะแล้วเฮาสิลองชั่งสองถุงเบิ่งว่าน้ำหนักเขาสิได้เท่าใดเนาะ นี่สามถุงนี่ได้ ได้แปดสิบ แปดสิบห้าแล้วเฉลี่ยก็สิได้ประมาณ ยี่สิบแปดเนาะยี่สิบแปดนิดๆ อ่ะเฮาลองชั่งสองถุงเบิ่งก่อนว่าสองถุงนี่สิได้เท่าใดเนาะค่ะ อาจจะต้องได้ใส่ลูกตุ้มอีกเนาะ สองถุงนี้ได้ห้าสิบเจ็ดเนาะ ห้าสิบเจ็ดกระสอบ ห้าสิบเจ็ดกิโลสองสองกระสอบได้ห้าสิบเจ็ดกิโลเนาะค่ะเดี๋ยวเราลองสั่งเบิ่งอ่ากิโลเอ่ยถุงหนึ่งว่าเพิ่นสิได้จักกิโลเนาะแล้วก็ให้พี่น้องไปหาค่าเฉลี่ยเอาเด้อค่ะเพราะว่าอ่าเฮาบางถุงเฮาก็ใส่เต็มบางถุงเฮาก็ใส่บ่เต็มเด้อค่ะอันนี้สั่งเป็นแนวทางแล้วก็เป็นตัวอย่างให้พี่น้องเพิ่นเทื่ออยากซื้ออยากขายข้าวเนาะค่ะแต่ว่าข้าวของเฮาเป็นข้าวเหนียวเนาะ อันนี้หนึ่งถุง หนึ่งถุงได้ยี่สิบแปดกิโลเด้อค่ะสำหรับข้าวเหนียวกขหกเนาะถุงหัวหารป่าแบบนี้เนาะค่ะ จ้ะพี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะ นี่ประมาณยี่สิบแปดกิโลเนาะกระสอบหนึ่งกะเฉลี่ยก็จะประมาณยี่สิบแปดน้อยๆเนาะค่ะ อ่า สำหรับครูฮักสาวอีสานเนาะค่ะได้สั่งให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วเขาเนาะค่ะเอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดเนาะมีข้อติชมอันใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อค่ะครูฮักสาวอีสานสิได้ปรับปรุงเนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ